สวัสดีค่ะมาต้มหน่อไม้กันค่ะทุกคนหลังจากที่เราเข้าป่าไผ่ได้หน่อไม้มาเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มาต้มเก็บไว้กินค่ะทำเมนูแซ่บๆกันค่ะทุกคน แล้วทุกคนล่ะคะหน่อไม้เอาไปทำอะไรกินดี อันนี้จะเป็นหน่อไม้กิมซุงนะคะ ทุกคน วันนี้ต้มหน่อไม้ใช้เตาถ่านหอมมากๆเลยต้มหลายน้ำหน่อยนะคะ ทุกคนมันจะได้ไม่ขม หน่อไม้ที่ชอบกินเลยจะเป็นหน่อไม้ต้มนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะชอบกินกับน้ำพริกกะปิค่ะน้ำพริกกะปิหรือเป็นน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกอะไรก็ได้ค่ะแซ่บมากๆเลย ทุกคนชอบใช้เตาถ่านกันหรือเปล่าคะเตาถ่านทำเมนูอะไรทำกับข้าวอะไรหอมมากๆเลยนะคะ ทุกคนชอบมากๆเลยค่ะ ต้มหน่อไม้แล้วก็จะต้มหลายๆน้ำหน่อยนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่ขมแล้วก็เลยจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ทุกคนในระหว่างที่เราก็เก็บบรรยากาศถ่ายภาพมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ต้มหน่อไม้กำลังเดือดหอมเตาถ่านมากๆเลย ต้มหน่อไม้ใช้เวลานานหน่อยนะคะ ทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ